ไปครับผู้ชม ลุยน้ำไปครับผม น้ำค่อนข้างลึกหน่อย ก็จะได้แต่ละรัง ทั้งลุยน้ำทั้งลุยหญ้า สุดยอดครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม ที่เมตตาและอุดหนุน ครับสวัสดีครับผู้ชม สวัสดีวันที่ 21 ครับผม จะข้ามไปตียังไงเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ยมีแต่น้ำ แต่รังค่อนข้างสวยเลยครับผม ดูน้ำครับผมผู้ชม ของค่อนข้างลึกเอาไม้อย่างดูก็เอวอะ โอเคครับผมเดี๋ยวหาใบมะพร้าวนี่แหละข้ามไป เดี๋ยวซูมให้ดูครับผมแต่มองไม่ค่อยชัดนะครับมุมนี้ โอเคครับผู้ชม นี่ครับผู้ชม พอจะเห็นอยู่ นี่ครับพอจะเห็นอยู่ ปลายมือผม แต่น้ำ สุดยอด เดี๋ยวเอาไม้ใบมะพร้าว โอเคครับผมรังค่อนข้างโตเลย เจอกันข้างบนครับผมขออนุญาตไปทำครบครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับครับผู้ชม ลุยน้ำไปครับผม น้ำค่อนข้างลึกหน่อย แต่คิดว่าไปได้ครับผมเอาไม้อย่างดูแล้ว นี่ครับ ไปได้ครับผม ลึกตรงกลาง แต่ตรงนี้ก็ค่อนข้างลึกหน่อย ต้องเดินขอบๆครับผม โอ้โหสุดยอด เป็นไงครับผู้ชมกว่าจะได้มาแต่ละรัง กว่าจะตามเจอ โอ้โห นี่ครับผู้ชม ครบเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไอ้โม่งครับผม ไม่รู้โซนนี้จะมีน้ำไหม นี่ครับ สวยอยู่ครับผม แต่ดูน้ำไม่ค่อยอุ่ม ลุ้นรังครับผม ตามเจอแล้ว เห็นกินดอกไม้จะลาบกำลังจะถ่ายบินมา แต่กินเยอะอยู่ครับผม โอเคครับ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีไม่ได้ออกมา เมื่อวานก็ไม่ได้ออก แต่มีคนโทรมาบอกครับผมก็เลยได้ออก โทรมาบอกว่าเขาไปปักเบ็ด ก็เจอผึ้งก็ลุยน้ำตีเหมือนกันครับผม แต่น้ำลึกกว่านี้เยอะ นี่จะต้องข้ามไปอีกครับผมเนี่ยข้ามไปต้นมัน ต้นผึ้ง นี่ครับ ยังไม่ถึงนะครับ โอเคครับผมเตรียมตัวก่อนครับผมเจอกันข้างบนครับ ครับผู้ชม ไม่ได้เข้ามานานเลยตรงนี้ อยู่จนแก่ครับ น้ำไม่มีอีกต่างหาก โอเคครับ ครับผู้ชม ผึ้งย้ายแหล่งหรือว่า ออกขี้ออกเยี่ยวไม่รู้เนี่ย บินให้เต็มเลยครับผมผู้ชม ยังไงไม่รู้ หรือว่าออกขี้ออกเยี่ยวก็ไม่รู้ครับผม เดี๋ยวรอดูสักพักครับผม เต็มเลยครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ ตามจะกินดอกมันครับผม ดูแล้วน่าจะพอได้อยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเขย่าดูก่อนครับผม เขย่าดูหน่อยว่าไหวไหม ตามมาแล้วเห็นออกขี้ออกเยี่ยวครับผม ออกขี้ออกเยี่ยวให้เต็มเลย รอเขาสงบแล้วครับ จับเข้ากลุ่มแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง ขู่แล้วครับผม ถอยหน่อย กินตัวเข้าไปหาเขาครับ ถอยก่อน โอเคครับผม เดี๋ยวไปเขย่าดู ไปครับผู้ชม บุกป่า ทางที่ผมเดินเมื่อกี้ นี่ครับผมครบพอได้นิดหน่อย ครบเปียกครับผม บุกไปครับ บุกไปครับผู้ชม โอ้ย นี่ครับผมทางที่ผม พาเข้ามาตามมา ก็จะได้แต่ละรัง ทั้งลุยน้ำทั้งลุยหญ้า สุดยอดครับผม ลุยเข้าไปครับ ชีวิต ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับผม ที่เมตตาและอุดหนุน โซนไหนไม่รู้จำไม่ได้ละเดี๋ยวเดินตามทางไป เมื่อกี้ตามเข้ามาไม่ได้เอาของเข้ามาครับผม ดูครับรกไม่รก แต่ป่านี้ดอกมันเต็มเลย ผมขออนุญาต ครับผม เขย่าดูแล้วเมื่อกี้ไหวนิดเดียวไหวช่วงท้าย น่าจะพอมีน้ำแล้วครับผม ลุ้นกันครับผม ไปครับผม ใส่หน้ากากก็ เนี่ยหญ้าครับผมหญ้าแห้งได้ไม่เยอะ นี่ครับผม ยังไม่โตหรอก แต่ลุ้นน้ำครับผม ลองลุ้นดู โอเคครับ จุดครบก่อน ครบแล้วครับผม โอ้ ผมว่าน้ำสวยครับผม ได้อยู่ครับ ว่าอยู่ไม่ไหวนึกว่าพึ่งใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งกล้องครับผม นี่ครับผู้ชม อ๋อสวยอยู่ครับผมน้ำเต็มเปี้ย สว่างพอได้กินครับ ดีกว่าไม่ได้ โอเคครับผม น่าจะเห็นนะครับ ขออนุญาตตัดครับผม มีดก่อนครับ ใส่ถุงก่อนครับผม เอาออกให้เยอะแค่ถุง ใส่ใบพอดีครับผมใส่น้ำกับใส่รัง อย่าตัดน้ำครับผม ตัดรังก่อนก็ได้ครับ ตรงนี้ รังอ่อนสวยแล้วครับผม นี่กันครับผม ผมไม่ได้เจอแล้ว เรือตักน้ำครับผม ขาดูดหมด เกสรครับผม ข้าวโพดด้วย มันข้าวโพดด้วยครับผม เลมออก โอเค นี่ครับผมข้าวโพด หมดแล้วครับ ต่อได้ครับผม ดีกว่าตามไม่เจอ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม ไปครับผม